ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทุกท่าน สมชายเบิกฟ้าบวกเขยอุทุมพร จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป แบบไหนนี่ จังบ่ให้ลำดาบก็ได้นะครับ อืม
อายจะเบ้าดีใจเด้อยังมีแผลสองโจ้
ขึ้นว่า อ่าขึ้นว่ามันบาง หล่นไปก่อน อ่าอย่างหน่อยก็ไปได้นะฮะ
เออยังมีแผลที่สองอยู่
ยังบ่ได้เวลา ล่างงามๆลูก สี่สิบ อีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียว
โยกลูกโยก
เออจังสั้นสัตัว
บ่ให้ล้ำก็ได้ไอ้ซี
ฮะ
ให้ให้โยกก็โยกเนี่ย
บอกง่ายกว่าไฟดำ
ครับ
ควันจางออกจางออก
บัดนี้ที่บอกให้เบาได้หวะ
การว่างหางเริ่ม
สูงอยู่เด้อพี่น้อง
ในสายไทยเนี่ย หางดี
ยามจอนหัวไผ่สิไม้ลงคม
หางดี
ตา ห้าร้อยเด้อปลาไก่ อืม
สำนั่นบ่หาร้อยเด่น
ซ้ำนี่แหละ
หัวมาหากินง่ายก็เอา
อืม
ควันติด
นี่นะครับประกาศิษย์
บางๆการเผาเผาอยู่หัวสุดนะครับ
พอประกาศิษย์กำลังขึ้นนะครับ
เผาอยู่หัวสุดอย่างนี้ควันติดบางๆ การวางหางว่างได้ดีแล้ว ใส่หัวเป็นฐานใส่หางไปตะวัดตะเวียงหมุนรอบตัวเองเบาๆ ก่อนจะไหลเข้า หลังเมฆ เมฆไหลอัดนะครับ เบิ่งกันไปป่าน ลุ่นกัน ร้อยกับสี่สิบคะแนนผ่านไป
เขียนเพียงครับ ราคาสั่งเลย
โอ้ ตอดกล้องออกกับบ้านดำเธอมึนบักใหญ่นึงตัวเนี่ย อืม
อันเห็นไงนี่คือมันบ่
แม่นแล้วก้อนบักใหญ่นึง ไปกล้องเขาไปว่ามันอหย่างก้อนน้อยๆนี่มันถอดออกกระจึงครึ่งด้วย
โอเจโร่นะครับขาดการติดต่อเราจะบุกให้เขาหลังนี่นะครับโอเจโร่
สามสิบหกองศา
บางคนก็ไล่ย่อนมือต่อ สองร้อยผ่านไป
มือต่อ บอปันไหนว่าเสียโพด ต้องถือผู้คนสูงสูงถึงตัวมันจังจะได้ร้ายบังไฟนั่น
หืม ผู้คนสูง
อ่า จะสมาซาพ่อใหญ่ได้หล่ะเอ้ยนั่งต่อกระได จะมาขึ้นต่อพ่อใหญ่เถอะมันเบิดละละ
อืม
บาดนั่งต่อปากกาจิตบาดโอ้ยใหญ่แต่ใหญ่โพด
หาหางหนึ่งไฟที ไอ้นี่
ตอนนี้เมฆอัดนะครับ
สองร้อยครับห้าสิบคะแนนผ่านไป
ว่า อืม แต่ว่ามันรัดตะข้างล่างนั่นล่ะ มันทางบ้านนี่ออก ไฟมา
ออกไปแล้วนะครับหางเสียบนะครับ
นั่นน่ะ ไปละบาทนี่
อยู่ไหนอยู่ไหนฝาขาวดันไงนะครับ เอาดันเข้าไปแล้วๆหางเสียบ ต้องเข้าไปต้องเข้าไปนี่ครับนี่เครื่องฝาขาวตรงนู้นนะครับนี่นี่ฝาขาวแจ้งจะตัวเข้าไป เอาขาวแจ้งๆยังไงนะครับ
โอ้
แบบไหนอีก
มันนักน้ำบ่
สามร้อยผ่านไป อ๋อ ออกมาเสียบเลยนะครับ
จึง
สามร้อยสิบคะแนน
สามร้อยสิบคะแนน
ฮะ เป็นไปได้นะครับ เอ่อพอดีไม่ได้ห้ามเสียบนะครับห้ามจะล่ำ
สามร้อยสิบคะแนนเขยอุทุมพร